ให้กำลังใจทุกๆท่านนะคะ ที่ประสบเหตุเกี่ยวกับแผ่นดินไหวค่ะ ไม่ได้เป็นแค่ประเทศไทยเรานะคะ ประเทศอื่นๆ ที่เขาลำบากกว่าเราก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ประเทศไทยเราดีมากนะคะ ได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนแล้วก็หน่วยงานต่างๆ ที่ดูแลคนไทยเราดีมากๆเลยนะคะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ ว่าจะมี after shock อีกหรือเปล่านะคะ สังเกตจากปลาค่ะ ปลาหรือสัตว์เนี่ยเขาจะมี sensitive นะคะ เพราะว่าเขาไม่มีสติปัญญาไม่มีสมอง เหมือนมนุษย์เรา แต่เขาจะมี sense ของเขานะคะ ถ้าสมมุติว่ามีการเกิดเหตุอีกนะคะ เช่นจะมีแผ่นดินไหวหรือสึนามิอย่างเงี้ย ปลาจะหายไปนะคะ อย่างเมื่อวานเนี่ยข้าเจ้ามาให้อาหารปลาช่วงบ่าย เพราะว่าไม่รู้ว่าแผ่นดินไหวไงคะ เพราะว่าอยู่ข้างนอก <laughs> ก็เลยมารู้อีกทีคือในมือถือนะคะ ข่าวสารในออนไลน์ว่าอ๋อแผ่นดินไหวนะคะ เมื่อวานปลาหายไปแบบมาให้อาหารปลานี่ปลาหายไปเลยอะค่ะ เอ๊ะ ก็เลยถามเขาว่าปลาหายไปไหน เพราะปกติอะเขาจะออกมากินอาหารนะคะ เต็มเลยนะคะ แต่เมื่อวานนี่เงียบกันเลย เงียบฉี่เลย แต่วันนี้ปลาออกมาตามปกติแล้วนะคะ แสดงว่าจะไม่มีแผ่นดินไหวแล้วค่ะ จะไม่มี after shock แล้วเพื่อนๆใช้ชีวิตได้ตามสะดวกเลย ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ใดๆในโลกนี้มันก็ไม่เที่ยงอะนะคะ เพื่อนๆ ไม่มีใครเอาชนะธรรมชาติได้ค่ะ สิ่งที่เราทำได้คือทำใจนะคะ ไม่ประมาทกับชีวิต ยอมรับความจริงของชีวิต แล้วก็อยู่กับความไม่เที่ยงให้ได้นั่นเองนะคะ แต่มนุษย์เราเนี่ยค่ะ มีชีวิตใช้ชีวิตเหมือนกับว่า จะไม่มีวันตายอ่ะ ทั้งๆที่พระอาทิตย์ก็มีวันหมดอายุนะคะ โลกก็มีวันหมดอายุนะคะ เราก่อสร้างร่างตัวกอบโกยทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับว่าชีวิตนี้ฉันจะไม่มีวันตายแล้วก็ส่งต่อให้ชั่วลูกชั่วหลานอ่ะ ประมาณนั้นนะคะ แต่แท้จริงแล้วอะค่ะ เราแค่มาใช้ชีวิตบนโลกนี้แค่ชั่วคราวนะคะ ดังนั้นการวางแผนการเงินเป็นระบบเนี่ยก็ช่วยได้นะคะ อย่างไอน์สไตน์เนี่ย ก็ช่วงมีชีวิตอยู่ก็มีกินมีใช้มีชีวิตที่สุขสบายตามศักยภาพของตัวเองที่หาเงินได้นะคะ แต่ไอน์สไตน์ก็มีเงินเหลือแค่นิดหน่อยก่อนตาย ตอนตายก็มีเงินเหลือแค่นิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะ ก็คือการวางแผนการเงินอะตอนเรามีชีวิตอยู่อะเราไม่เดือดร้อนใคร ดูแลใครไม่ได้ก็ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองให้ได้ ไม่เป็นภาระคนอื่นไม่ขอใครกินนะคะ แล้วก็ใช้เงินอย่างเป็นระบบวางเงินที่จะใช้เงินทำงานด้วยนะคะ แล้วก็มีประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรง คุ้มครองความเสี่ยงให้กับคนข้างหลังอย่างของข้าเจ้าเนี่ยคอนโดที่กรุงเทพก็ร้าว แต่ข้าเจ้ามีประกันนะคะข้าเจ้าซื้อประกันคอนโดโครงการเขาก็ซื้อด้วยข้าเจ้าก็ซื้อส่วนตัวด้วย พอมีประกันรับผิดชอบเราก็ไม่เครียดอะไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวประกันเขาก็เคลมให้เขาก็จ่ายให้ หรือประกันชีวิตของเราก็ตามนะคะ เราก็ต้องทำเอาไว้ เพราะฉะนั้น เกิดเหตุอะไรขึ้นอ่ะ เราก็ไม่เครียดไง เพราะว่า ยังไงอ่ะ ลูกหลานเราก็ มีทุนชีวิต มีทุนมรดกแน่นอน เพราะว่ามนุษย์เรามันไม่มีใครรู้ lifetime ของตัวเองอะว่าตัวเองจะมีอายุกี่ขวบกี่ปีนะคะ สิ่งที่ทำได้คือทำใจแล้วก็เตรียมความพร้อมไม่ประมาทกับชีวิตใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีปัญญาในการใช้ชีวิตแล้วก็วางเงินเป็นระบบ นั่นเองก็จะทำให้เราทุกข์น้อยนะคะ เมื่อเจอเหตุไม่คาดฝันนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะปลาเขาออกมา ทำมาหากินแล้วนะคะ ปลาออกมาแล้วไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่มี after shock แล้วค่ะสึนามิหรือว่า แผ่นดินไหวเนี่ยจบแล้วนะคะเพื่อนๆ สุนัขเขาก็ไม่เครียดแล้วเห็นไหมคะ ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะคะเพื่อนๆ ออกมาเล่นน้ำกันแล้วปลานะคะ เมื่อวานปลาหายไปหมดเลยค่ะ มุดหัวไปไหนกันหมดไม่รู้เพราะปกติเวลาแผ่นดินไหวปลาเขาจะนอนราบกับพื้นนะคะเพื่อนๆ